สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนเลยนะผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรานะครับผมก็
เข้าสู่ช่วงรายการอะไรนะ
กรีนข้าวกัน ก็วันนี้เนี่ยนะโมบอกว่ามีร้านอาหารอยากแนะนำนั่นก็คือ
ใช่
CT Cafeteria
CT Cafeteria มันจะเป็น
ใช่เป็นร้านอาหารแนวแบบว่าโรงอาหาร
ใช่ เป็นโรงอาหารแบบโรงอาหารที่ญี่ปุ่นเงี้ยแบบโรงอาหารพนักงานหยิบนู่นหยิบนี่มากินได้ เดี๋ยวให้ดูเป็นไง เพราะว่าสำคัญคือไข่ดิบ
ใช่เพราะที่นี่เนี่ยกินไข่ดิบได้ไม่อั้นเครื่องเคียงไม่อั้นใช่
เขามีไข่ดิบ ใช่ แล้ววันนี้เราก็มี
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญพิเศษมาก
นั่นก็คือ
พิเศษมากจริงๆ คือแบบ extra เลยอะ extra size
ทำตาดำดำดำทำทำทำ
เย้สวัสดี
นี่คือคุณปุ้ยมิส
ปุ้ยเมสขึ้น IG
ครับ
นี่เดี๋ยวขึ้นไอจี
ให้ เออ ปุ้ยเมสนะคะ
อย่าพอนะ
นั่นแหละก็จะมาเป็นผู้ร่วม่
ใช
ลิ้มลอง
ใช่สำหรับ
ไข่ดิบในวันนี้
เทปสุดท้ายของรายการแล้วเนาะ
ใช่
ใช่สวัสดีสุดท้ายกันรายการ
ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า
ก็เป็นให้เป็นเกียรติ
กลัวไม่ต้องเล่นเถอะ แต่เราเข้าไปดูดีกว่าอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวไป ว่าข้างในเป็นไง
เชิญครับ ก็เดี๋ยวเรามาสั่งกันเลยดีกว่าก็ทุกเมนูเหมือนที่เราบอกไปว่าเราสามารถเลือกเครื่องเคียงตักได้ฟรีไม่อั้นซึ่งวันนี้ที่กินจะกินก็คือวันนี้ก็น่ากินนะอันนี้ก็น่ากินเอานี้ดีกว่าอยากกินปลาไหลมากกว่าผมเอาเป็นอันนี้ครับผมข้าวหน้าปลาไหลครับ
ปลาไหลหนึ่งค่ะ
ใช่ครับผมเครื่องเคียงเราตักได้หมดเลยใช่ไหมภายในชั่วโมงครึ่ง
เป็นบุฟเฟ่ต์เครื่องเคียงใช่ค่ะ
โอเคครับใส่ถุงมือกันก่อนที่เราจะไปตักเครื่องเคียงก็ที่นี่เขาบอกว่าเฮ้ยมันมีไข่ด้วยนี่ก็มาดูกันว่าวันนี้เราจะกินไข่ดิบกันได้กี่ฟองแล้วก็เพื่อนๆเราจะกินกันได้กี่ฟองก็เอาไป2ฟองก่อนเขาบอกว่าที่แรกในไทยด้วยนะที่แบบว่ามีไข่ดิบเพื่อสุขภาพกินได้ไม่อั้น
เป็นเกรดกินได้
เป็นเกรดกินได้ใช่แล้วก็มีอันนี้มีอะไรบ้างอันนี้เป็นเต้าหู้นี่คือเต้าหู้แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะผักดองมันอ๋อมันเขียนอยู่ตรงนี้มะเขือยาวอิจิกิรากบัวเห็ดผัดเนยฟักทองหรือเอาฟักทองแตงกวาดองนั่นแหละเอาเท่านี้เหมือนแบบว่าอยู่โรงอาหารแล้วก็สไลด์ถาดตัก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 แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะอันนั้นคือน้ำข้าวญี่ปุ่นเติมได้ไม่อั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่านี่แกงกะหรี่
อันซุป
อ้าวซุปเอาเว้ย
อันนั้นแกงกะหรี่
อันนี้แกงกะหรี่ก็คือสมมติว่าถ้าเราอิ่มแล้วอย่างเงี้ยแบบเนื้อสัตว์หมดอยากกินข้าวอยากกินน้ำแกงกะหรี่ต่ออะไรเงี้ยก็ตักข้าวแล้วก็เติมแกงกะหรี่ได้ไม่อั้นแต่ว่าใช่ก็นั่นแหละเกินก็ปรับคนละ100 บาทแล้วก็นี่คุณปุ้ยเราบอกว่าจะทำให้ดูน่ากินกับไข่ทำให้มันเป็นหลุมก่อนภูเขาไฟแล้วก็ค่อยตอกไข่ลงไป ก็คือขอทีที่กินทางร้านเลยโอ้ยโต๊ะนี้กินไข่
เขากินไข่ทุกโต๊ะอะ
เอาเหรอ เราต้องตีก่อนมาหรือว่าอ๋อ แล้วก็
อาโชยุ
ต้องใส่อันนี้ด้วย
โอ้ยน่ากินมาก
บอกว่าราดอันนี้โชยุซอยซอสอุ้ย <laughs> ระวังหน่อยนะตอนนี้ เป็นเหมือนกิน แล้วก็ตีตีป่ะคุก น่ากินไหม โอ้ยหอมมากเลยอ่ะเออได้อุ้ยแค่นี้ก็น่ากินแล้วอ่ะ อุ้ยความรู้สึกที่ดีมันไม่รู้สึกว่าเป็นไข่ดิบเลยมันไม่คาวไม่อะไรเลยเนาะ ดี
เชื่อ
มึงอร่อย
เชื่อ
ดีดี ก็ถึงเวลาของพระเอกของเราแล้วทุกคนอยากกินมากๆเลย หอมมากหอมมาก ที่ให้ดูชิ้นนี้คือใหญ่มากจริงๆนะนี่มันใหญ่มากจริงๆ2ชิ้น
เทียบกับหน้าคิมก็ใหญ่เทียบกับหน้าลองเทียบกับหน้าน้ำโมดิ
เทียบนะ เทียบกับหน้าน้ำโมหน้าน้ำโมใหญ่กว่า
จริง
เฮ้ย แต่ชิมดีกว่า เฮ้ยดี มึงดี
นุ่มไหม
นุ่มหอมกำลังดีเลยแต่ชิมอีกคำหนึ่งแต่
อร่อยไหม น่ากินเนาะ
คำแรกคือความรู้สึกดีมากเลยอะอร่อยมันนุ่มมันนุ่มจริงมึงมันน่ากินมาก
น่ากิน
เนี่ย
กูเชื่อกูเชื่อแล้วกูเชื่อแล้ว
ดีแต่ว่าลองกินกับข้าวนี้ไหมข้าวที่มีไข่
ช้า
อันนี้ work มากพี่ว่ากินปลาไหลกับข้าวแล้วก็ไข่ดิบมันจะแบบเข้ากันขนาดนี้ มึงดีอันนี้ดีมากอันนี้ดีมากจริงๆลองชิมลองชิม เป็นไงดีไหม
อร่อย
ใช่ไหม
ให้ปุ้ยชิม
ดีมากเลย
เฮ้ยดีจริง ไม่คาดคิดว่าจะดี
อืมซอสมันหอมมากอ่ะ
อันนี้คือแฮมเบอร์ก
อร่อย
เป็นแฮมเบอร์กซอสมะเขือเทศนะขอชิมหน่อย อร่อยดีอ่ะ
ไหนลองกินเครื่องเคียงดิ
อันนี้ฟักทอง หวานเฮ้ยฟักทองดี
อร่อยเหรอ พี่ปุ้ยบอกว่ารากบัวอร่อย
อันนี้คืออะไร
รากบัว เครื่องเคียงก็ดี กับข้าวหลักก็ดีคุ้ม
พอแล้วพอแล้ว
ก็เมื่อกี้เราชิมเครื่องเคียงแล้วชิมเมนูหลักแล้วเฮ้ยแม่งดีทุกอย่างเลยแต่ว่ามีอย่างนึงที่ยังไม่ได้ชิมก็คือแกงกะหรี่เทใส่ข้าวชิมละ มันจะเป็นแนวแกงกะหรี่แบบว่ากลิ่นเครื่องชัดๆอะไรเงี้ยคนที่ชอบแกงกะหรี่น่าจะชอบอันนี้ดีอันนี้ดีสุดท้ายแล้วคือแบบเมนูหลักดีมากข้าวกับไข่นี่คือกินได้เรื่อยๆเลยเป็นยังไงบ้างคุณปุ้ยประทับใจอะไรบ้าง
อร่อยมากแฮมเบอร์กก็คือดีครับ ต้องทำตกโชว์ปะ
เป็น beauty blogger ใช่ไหม
อืม
ก็คือเนี่ยกินจะหมดแล้วนะ
ง่าย
ใช่คือมานั่งกินคนเดียวตั้งแต่แรกแล้ว
รีวิวข้าวไข่รีวิว
เอ๊ะ
ไม่ บัง
ฝั่งนี้
เนี่ย
มะเขือยาวอันเนี้ยสำหรับคนที่ปกติไม่ค่อยชอบทานมะเขือยาวใช่ไหมอยากให้ลองจริงๆอันเนี้ยคือมัน
เราก็จะไม่ชอบเหมือนเดิม
ใช่ มันจะก็แย่เหมือนเดิม ก็แย่เหมือนเดิมไม่ใช่อร่อยมากจริงๆครับคือซอสเขาอะเขาจะหมักได้แบบไม่เหลือกลิ่นของมะเขือยาวไม่เหลือกลิ่นเคี้ยวของผักเลยดังนั้นน่ะ
เอาแล้วกินทำไมนะ
อ๋อมันอร่อยไง
<laughs> คิดไม่ออกพอมันอร่อย
นโมเป็นไงไข่ดีไหม
อร่อยดีไข่ดีมากจริงๆอยากให้ปลาไหลเติมได้ไม่อั้นบ้าง
อืม
เพราะปลาไหลอร่อยมาก
อืม
ทางร้านอะได้ยินหมดเลยนะ
เขาบอกว่าถ้าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นถ้ามันอร่อยต้องพูดดังๆแล้วมันแปลว่าแบบมันอร่อยจริงๆ
มันเป็นการแสดงความชื่นชอบ
แต่เมื่อกี้คือไปเร่งเสียงนะมันความจริงไม่ได้ดังมากแต่เข้าใจเราผิด
แต่ว่าคนฝั่งตรงข้ามได้ยินแล้วนะรู้แล้วว่าร้านเนี้ยอร่อยเดี๋ยวเขาจะต่อคิวเข้ามาแล้ว
นอกร้าน
เดี๋ยวเขาจะต่อคิวเข้ามาแล้วเขาได้ยินเสียงซูดไม่แต่ว่าไอ้ซูดอันเนี้ยเคยลองไปทำมาที่บ้านแม่ไม่รู้สึกว่าเป็นการเคารพเลยนะ <laughs> แม่ไม่รู้สึกแบบเคารพแม่หรือเปล่าแม่ตกเพราะฉะนั้นมันเป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นเองนะ
ญี่ปุ่นจริงๆ
ไม่ใช่วัฒนธรรมไทย
เพราะว่าร้านนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นก็เลยทำได้ก็ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วทุกคนแต่ว่ากินไข่ได้แค่3ฟองเพราะว่าข้าวเยอะมากทั้งข้าวที่มากับปลาไหลข้าวที่เราตักเองอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่กินรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆก็299ได้ปลาไหล2ชิ้นใช่ไหมแล้วถ้าเป็นเมนูอื่นมันแค่199เองแล้วก็อร่อยเครื่องเคียงหลากหลายตักได้ไม่อั้นแล้วก็นั่งได้ชั่วโมงครึ่งสมมติว่าเรากินไปครึ่งชั่วโมงแล้วแบบเฮ้ยเริ่มแน่นแล้วอยากกินต่อนั่งไปแล้วก็ก่อน
ใช่จะนั่งจะทำอะไรก็ได้เอาไพ่มาเล่นก็ได้
จะนั่งทำอะไรก็ หรอ
จะนั่งเอาไพ่มาเล่นก็ได้จะนอนก่อนดูซีรีส์อะไรเงี้ยก็ได้หมดเลยแล้วค่อยเริ่มกินใหม่ก็ได้
เกินไปเนาะ
ก็ได้ก็ลองก็ได้
นั่นแหละก็ถือว่าเป็นร้านที่รู้สึกว่าแนะนำอยากใครอยากแบบชอบกินแนวไข่ดิบอะไรเงี้ยก็
แนวไข่ดิบ
มาได้ <laughs> ทำไมอ่ะ
ฟังดูเป็นแนวที่แปลกแนวไข่ดิบ
ก็เป็นไข่ดิบอ่ะ
ว่าไข่เขาอร่อยด้วยแหละ
ใช่
ไข่ดีมากแบบคิดว่าคนที่ไม่ชอบกินไข่ดิบหรืออะไรมาลองก็ชอบเพราะมันอร่อยแล้วกินกับซอสกับอะไรมันนวลอร่อย
ได้ลองน่าจะโอเค อร่อยทุกอย่างอร่อยทุกอย่างเครื่องเคียงก็ดีอันนี้ก็ดีปลาไหลก็ดีอันนี้ก็ดีแต่ว่านั่นแหละไปเถอะอิ่มแล้วเดี๋ยวเราเอาจานไปเก็บกันดีกว่า
ต้องบริการตัวเองนะกินเสร็จแล้วก็เก็บด้วยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยเนี่ยเราจะเดินไปเก็บที่ญี่ปุ่นกัน
ใช่ ให้ <laughs> อ่ะฝากด้วยนะ
ไป กินแล้วเดี๋ยวกินก็เก็บของเพื่อนให้ด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ ไหน ต้องเทอาหารทิ้งไหมครับไม่ต้อง
วนหนึ่งรอบ
<laughs> วางได้เลยไม่ต้องเทอะไรเดี๋ยวเขาจัดการเองทุกคน
จริงๆอ่ะเขาแจก
รู้ไหมว่าชื่อร้านเนี่ยอีชิจิรุซันไซเนี่ยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นที่มันแปลว่ากับข้าวหนึ่งอย่างมาพร้อมกับเครื่องเคียง3อย่างซึ่งอาหารที่เขาจัดเตรียมไว้เนี่ยมันเหมาะกับทุกเพศทุกคนแล้ว
ไม่เนียน
มึงกูชี้ไม่ดู
ไม่เนียนเลย
นั่นแหละอิชิรุซันไซอ่ะเป็นภาษาญี่ปุ่นก็
ตามพูดไปแล้วเมื่อกี้
เอาซุปหนึ่งอย่างมาพร้อมกับเครื่องเคียง3อย่างซึ่งเครื่องเคียงที่เขาเตรียมให้อ่ะสารอาหารครบถ้วนแล้ว เห็นไหมชื่อภาษาชียาชื่อชานชาย
นี่มันภาษาจีนหรือเปล่า มันสำเนียงมันเหมือนภาษาจีนปะ
ใช่ก็นั่นแหละทุกคนวันนี้ก็จบไปแล้วกับร้านอาหารญี่ปุ่นเติมเครื่องเคียงได้ไม่อั้นนะทุกคนถ้าใครเนี่ยมาตามรอยกินเหมือนกันอย่าลืมคอมเมนต์กันนะว่าเฮ้ยมาเรากินไข่ได้กี่ฟองชอบอะไรในร้านนะทุกคน
ไม่ได้อ่านนะ
อ่าน
อ่านแล้วคอมเมนต์
ทุกคอมเมนต์ใช่อ่านทุกคอมเมนต์จริงๆก็มาคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้ครับไปแล้วบ๊ายบาย ก็สำหรับใครที่มาแถวเอ็มโพเรียมแล้วอยากให้เลยมาอีกนิดนึงมาแถวพระโขนงมีร้านไอติมที่ชื่อว่า Rintaro เป็นร้านที่กินชอบมากอร่อยมากๆก็จะเป็นร้านแบบว่าแนวเจลาโต้เดี๋ยวไปดู ก็ร้าน Rintaro อยู่ที่ W District นะทุกคนก็ลงรถไฟฟ้ามาแล้วก็เดินนิดเดียว ก็จะเป็นไอติมหน้าต่างๆตามฤดูกาลก็ที่นี่ใครจะขอชิมไอติมรสไหนก็ขอชิมได้เลย อันนี้รสมะเขือเทศ อร่อยชอบมากชอบไอติมร้านนี้มากๆจริงๆที่นี่ก็จะมีโคนสองแบบเป็นโคนเมเปิลกับโคนโกโก้ซึ่งทำสดทุกอันเลยแล้ว
ปุ้ยเป็นไงบ้าง
อร่อยมากจริงๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้กินเลย
อะไรที่อร่อยที่ชิมไป
ที่ชิมไปที่ไม่ได้สั่งอ่ะ
<laughs>
อร่อยทุกรสเลย
ไหนคุณปุ้ยลองชิมสิคุณปุ้ยยังไม่เคยกินใช่ไหม Rintaro
ใช่กินแบบไหนดี
แบบไหนก็ได้จะ
โอ้ขอบคุณกัดได้ก่อน ไม่ได้
<laughs> เป็นภูเขา Channel อันนี้สั่งเป็นรสอะไรมา
กระดองแบร์ mix nut
กามองแบร์
นะครับ กระมองแบร์
กามองแบร์
คาเมมเบอร์
คามองแบร์มันเป็นชื่อแคว้น
กับรสโมจิงาดำนะครับอุ้ยมันตกอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคเดี๋ยวชิมใหม่นี่รสกระมองแบร์นะครับ
เออ
เอ้ยต้องอย่างนี้ด้วย
อันนี้เร็วไป acting เร็วไป
เย็น
<laughs>
ต่อมารสที่สองนะครับคือรสงาดำโมจิ
เย็นเหมือนกันไหม
ไม่เย็นอันเนี้ย
อันนี้ร้อน
ร้อน อันนี้หอมงาดำมากๆอร่อยมากๆถ้าคนชอบงาดำอ่ะต้องกิน
อ่ะชิมโคนชิมโคนโคนก็ทำสดเออ
มันเปียกอ่ะ มันแปลกอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเราไม่ไปไหนแล้วนะเรานั่ง
อร่อยหอมมาก
ชอบต้องทำคอนเทนต์
ตรงนี้
อร่อยมากจริงทุกคนต้องมานะครับร้าน
Rintaro
เซเว่นอีเลฟเว่น
<laughs> อ่ะแล้วโมกินรสอะไร
โมกิน tomato อะไรไม่รู้มันเป็นรสประจำ season นี้แล้วก็อีกอันนึงเป็น banana อะไรไม่รู้เหมือนกัน
มึงรู้อะไรมา
กูจำแต่
เวลาช่องเราเป็นช่องที่ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
ไม่คือจำแต่ชื่อแรกไงไม่ได้จำว่าข้างหลังคืออะไร
แต่ชื่อแรกก็จำไม่ถูกอ่ะ
อร่อยอร่อย
แต่น้ำโมมากินบ่อยแล้ว อันนี้น้ำโมสั่งเป็นโคนช็อกโกแลต
ใช่ ใช่เป็นคนช็อกโกแลต
ทีมของกินมาแล้ว ขอหน่อยอันไหนของกูนี่ อันนี้ของกินสั่งมาเป็น tomato กับส้ม เพราะว่ากินชอบแบบ fresh fresh ของแม็กคืออะไร
ซากุระกับ
ซากุระกับมะเขือเทศเออนี่ จะบอกว่าเป็นร้านที่พาใครมาก็ประทับใจชอบมากจริง ๆ
คุณพูดกับคุณไม่บอกเลยว่าชอบ
อร่อยไหมแม็ก อ้าวคุณปุ้ยไม่ชอบเหรอ
ชอบมาก
ชอบไอติม
เจ้าเซเว่น
<laughs>
สั่งของทุกวัน
มะเขือเทศนี่ยังไงนะ
มันเป็นรสมะเขือเทศ tomato
แล้วโทรไหมโทรไหม
ถูกไหม tomato
ไม่โทรถูกไหมไม่โทร ตลกจังเลย ไม่โทรไม่โทรดิหรือไม่โทรดิ
แต่คนเยอะจริงๆนะเหมือนแจกฟรีเลย
ถ้าคนเยอะมันจะฟรี
จริงๆเขาแจกฟรีนะ เราอะเสียตังค์
แต่เราเสียตังค์ <laughs>
จริงๆแล้วอ่ะที่กินรสแรกเลยคือชาเขียวอร่อย แต่เมื่อกี้ชาเขียวเหลือเต็มสุดเลยนะ เติมใหม่แล้วไงแหมใครเขาจะลดเหมือนถั่วดำเธออะไม่เติมตั้งแต่เช้าเอาไงนะ
แล้วพระขนมมีอะไรอีกอ่ะนอกจาก Rintaro
มีแม่นาค
อุ้ย
ขอชิมรสส้มหน่อยครับนี่ก็คือเด็กอ้วนรับบทเด็กอ้วน
มันอร่อยจริงมันอร่อยจริง
อร่อยมากไอติมที่นี่อร่อยมาก
ไม่หมายถึงว่าร้าน <laughs> เนี่ย
โคนละ120เห็นไหม ไม่โฟกัส
ต้องกดให้มันโฟกัส <laughs> ทำไมกดแล้วมันก็ไม่โฟกัสแล้วทีอะ
มึงนี่ขายโง่ตลอด คือคลิปนี้ไม่ต้องใส่เพลงประกอบเลย ต้องขอบคุณเสียงประกอบจากร้าน
Gentleman
Gentleman Barber Shop นะครับ
คือข้างใน
Bangkok 2020 ด้วย แล้วก็ขอบคุณไฟขาวจากร้าน7-Eleven แล้วก็ขอบคุณไฟส้มจาก Taco Bell และไฟเขียวจาก Rintaro ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เอ้ยปิดกล้องฝั่งไหนอะนี่เหรอ
ฝั่งนี้ มึงถ่ายแบบกว้างๆอ่ะ หมุนรอบร้านอ่ะ